หลังจากที่เศรษฐกิจของประเทศจีนเริ่มส่งสัญญาณของการชะลอตัวลงตลอด 1 ปีที่ผ่านมาทำให้บรรดานักวิเคราะห์นั้นเริ่มที่จะตั้งข้อสังเกตแล้วล่ะครับว่าสถานการณ์เศรษฐกิจของจีนณเวลานี้ละม้ายคล้ายคลึงกับเศรษฐกิจของญี่ปุ่นในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาหรือไม่อย่างไร วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ ภาวะเศรษฐกิจของจีนปัจจุบันโตเฉลี่ย 7.5 จนถึง 8% ต่อปี ในขณะที่มีภาระหนี้มหาศาลทางภาคเอกชนและก็ระดับมณฑลครับ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงสภาวะของการชะลอตัวทางเศรษฐกิจคล้ายกับประเทศญี่ปุ่นในช่วงของปี 1989 ครับ และยังมีสัญญาณที่สะท้อนให้เห็นถึงสภาวะเงินฝืดในจีน เช่น ราคาผู้ผลิตในจีนร่วงลงเป็นระยะเวลา 16 เดือนติดต่อกัน และต้นทุนการกู้ยืมที่แท้จริงอยู่ที่ระดับ 8.7% ซึ่งก็เป็นระดับที่สูงกว่าอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจนั่นเองครับ นักเศรษฐศาสตร์ของมอร์แกนสแตนลีย์มองว่าแนวทางของรัฐบาลจีนในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจก่อนหน้านี้ คือการพึ่งพิงการส่งออก และการเน้นการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ด้วยการกู้เงินเป็นหลักทำให้เศรษฐกิจจีนเกิดภาวะไม่สมดุล เพราะเป็นการลงทุนในอสังหาที่ไม่เกิดประโยชน์อย่างแท้จริง และเป็นที่มาของฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์ในบางพื้นที่ ในขณะที่ภาคอุตสาหกรรมสูญเสียความได้เปรียบด้านต้นทุน ซึ่งรวมถึงอุตสาหกรรมเหมืองแร่ สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ รถยนต์ สิ่งทอ โดยค่าจ้างแรงงานในจีนนั้นปรับตัวสูงขึ้นในทุกๆปี ทำให้ผลตอบแทนจากการลงทุนนั้นลดต่ำลงเรื่อยๆครับ นอกจากนี้ประเด็นใหญ่ที่หลายคนไม่เคยให้ความสนใจ คือสัดส่วนของประชากรจีนจากนโยบายบุตรคนเดียวที่เริ่มมีอายุมากยิ่งขึ้น ทำให้เกิดการขาดแคลนแรงงาน ซึ่งคล้ายกับญี่ปุ่นในทศวรรษ 1990 ส่งผลให้กำลังซื้อลดลง และเศรษฐกิจก็ดิ่งลงในเวลาต่อมาครับ สิ่งที่รัฐบาลจีนพยายามทำณตอนนี้คือ เน้นการบริโภคในประเทศมากขึ้น แทนที่จะเน้นการส่งออกอย่างเดียว และจะปรับลดภาษีสำหรับธุรกิจขนาดเล็ก และการลดขั้นตอนที่ยุ่งยากสำหรับบริษัทนำเข้า รวมถึงการประกาศยกเลิกระดับต่ำสุดของอัตราดอกเบี้ยกู้ยืม ซึ่งน่าจะมีส่วนช่วยกระตุ้นให้ธนาคารพาณิชย์กำหนดอัตราดอกเบี้ยกู้ยืมตามระดับความเสี่ยงได้เช่นกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ญี่ปุ่นเคยทำมาแล้วครับ เช่น การช่วยให้ธนาคารพาณิชย์รีไฟแนนซ์สินเชื่อสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ดีที่สุด เพื่อที่จะได้นำเงินออมไปใช้ในการปล่อยกู้แก่ลูกค้าที่มีความจำเป็นสูงกว่าครับ แต่อันตรายจะเกิดขึ้นหากว่าธนาคารพาณิชย์จะพยายามเพิ่มปริมาณการปล่อยกู้ โดยใช้วิธีการปรับลดมาตรฐานการปล่อยกู้ เพราะจะส่งผลทำให้เกิดภาวะหนี้เสียในเวลาต่อมานั่นเอง คล้ายๆกับสิ่งที่ญี่ปุ่นเคยเผชิญเมื่อ 20 ปีที่แล้ว เชื่อไหมครับว่าสินเชื่อในญี่ปุ่นเคยขยายตัวจากระดับ 127% ของ GDP ในปี 1980 เป็น 176% ของ GDP ในปี 1990 ครับ ส่วนที่น่าตกใจก็คือตัวเลขสินเชื่อในจีนขยายตัวจากระดับ 105% ของ GDP ในปี 2000 สู่ 187% ของ GDP ในปี 2012 ในขณะที่ยังมีคำถามมากมายสำหรับตัวเลขหนี้เสียในระบบที่อาจจะมากกว่าตัวเลขที่ประกาศออกมาจากทางภาครัฐครับ นักวิเคราะห์มองตรงกันนะครับว่าหนทางเดียวที่ทำให้เศรษฐกิจของจีนนั้นหลุดพ้นสภาวะชะงักงันเหมือนกับที่เศรษฐกิจญี่ปุ่นเคยเผชิญตลอด 20 ปีที่ผ่านมา นั่นคือการเร่งปฏิรูปโครงสร้างทางเศรษฐกิจ และก็เร่งควบคุมไม่ให้ภาวะหนี้สินที่เป็นหนี้เสียนั้นบานปลายจนเกินไปนั่นเองครับกลับมาเจาะลึกแนวความคิดในการทำธุรกิจอย่างชาญฉลาดได้ใหม่กับผมบรรพฒนาเพิ่มสุขพร้อมกับทีมงานผ่านช่วง Business Intelligence วันนี้สวัสดีครับ